สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารับชมการแข่งขัน เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วผมปล่อยไป 1 คลิป แล้วก็มีการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ FC ผู้ติดตามหลายท่านที่ยังไม่เคยชมก่อนหน้านี้ ในปีเก่าๆแบบ 9 ปี 10 ปีที่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นโลกโซเชียลก็ยังไม่ได้บูมขนาดนี้ ผมเองก็ยังไม่มีช่องทางแบบให้ชมเหมือนตอนนี้นะครับ ตอนนั้นก็น่าจะเล่นแบบไฮไฟเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยครับ นานมากย้อนกลับไปนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ปี 2011 ย้อนกลับไป 10 ปี คลิปนี้ขยับมาอีก 1 ปี เป็นปี 2012 เป็นสนามเปิดฤดูกาลชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 เหมือนกันนะครับ รายการ FMSCT Thailand Supercross แข่งที่สนาม JS Fishing Park อยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชนี่เอง นะครับ ก็เป็นการย้ายค่ายรถตอนนั้น ย้ายจากคาวาซากิตอนปี 2011 ที่ได้ดูไปเทปนครสวรรค์นะครับ ปีนั้นก็ขี่คาวาจนจบปี จน จบปีเสร็จปุ๊บ พอปี 2012 ก็ได้เปลี่ยนรถมาเป็น KTM โดยที่ยังคงขี่ทีมเดิมคือศรีสกลค้าข้าว แต่ว่าเปลี่ยนรถที่ใช้จากคาวาซากิเป็น KTM ตอนนั้นถือว่า KTM เป็นรถ แปลกใหม่สำหรับประเทศไทยนะ เมืองนอกก็คือมีแข่งที่ยุโรปที่ USA อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเพิ่งจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็เลยได้รับการสนับสนุนจาก KTM Thailand ตอนนั้นรถที่ใช้แข่ง เป็นปี 2011 ตอนนั้นนะครับ คือเขาให้ปี 2012 มา แต่ว่ายังจูนไม่ลงตัว แล้วรถซ้อมคือปี 2011 นะครับ ขี่แล้วรู้สึกเข้ามือกว่า ก็เลยใช้ปี 2011 ในการแข่งขัน ปี 2012 ของ KTM ตอนนั้นเป็นสตาร์ทมือปีแรกแล้วนะครับ แต่รถปี 2011 ยังเป็นสตาร์ทเท้าอยู่ ผมก็เลือกใช้สตาร์ทเท้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันขี่แล้วเข้ามือมากกว่านะครับ รถที่ใช้แข่งที่จะให้ชมก็คือเป็นปี 2011 ใหม่แกะกล่อง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับบรรยากาศการแข่งขันนะครับ สนามที่ 1 FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย ที่สนาม JS Fishing Park อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมากับ SEVENONE ONLINE ครับ
และผู้ชมก็พร้อมแล้วนะครับ
18 รอบสนามของการแข่งขันครับ
เสียงกระหึ่มขึ้นแล้วนักแข่งทั้ง 12 คันกระหึ่มขึ้นแล้วนะครับกระหึ่มขึ้นแล้วสำหรับเกรด A นะครับเกรด A ในสนาม FMSCT นะครับ Thailand Supercross 2012 ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 ณ สนาม JF พิจิตรปาร์คอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับพริตตี้ของเราวันนี้น้องส้มครับจากอีสานตอนล่างนำทีมโดยนัดต่อยครับคุณกายสิทธิ์สุคนธรัตน์ครับ
แม่แฟนๆที่บ้านโดยเฉพาะเด็กสาวๆหุบบอลนี่โทรมาบอกว่าพ่อตู่นี่พ่อตู่เรียกพ่อเลยนะบอกพ่อตู่ช่วยบอกหน่อยน้องนุ๊กน้องเลอยู่ที่หุบบอลนี่เชียร์ใครรู้เปล่า
อ๋อ เชียร์ใครเอ่ย
เชียร์ Thanarat Penjan
โอ้เอาชอบด้วยนะครับ
โอ้โหเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเชียร์
เมื่อสักครู่พูดผิดไปหน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวเรามาดูแต่ว่าผมว่าอานนท์เทพฤทธิ์เป็นผู้จัดการทีมใหม่ๆถอดด้ามครับ
โอ้โหจากฮอนด้าเทอร์โบราม77ด้วย
โอ้โห เอาละครับ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับของการแข่งขันครับเรามาดูผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราอานนท์เทพฤทธิ์ว่าฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วมาดูนักแข่งญี่ปุ่นด้วยนะครับนักแข่งญี่ปุ่น
โอโอกาวาโอ้ยมาสุดยอดจริงๆครับณขณะนี้ต้องบอกว่านักบิดญี่ปุ่นของเราก็ไม่ธรรมดาแล้วครับหล่อครับหล่อมาที่สองเลยโอ้โห
โอ้โห
นักบิดญี่ปุ่นโอกาวาฮิโรกิโอกาวะ
ไอ้จ้ะ
ไอ้ยะไอ้ยะโอ้โหสุดยอดไปไงไปไงผมบอกแล้วว่าเวลาดีที่สุดตอนนี้นะคือเทอร์โบตามด้วยพิโนริโอกาวะครับฮิโรกิโอกาวะแล้วก็หมายเลข13ไม่ใช่หมายเลข13หมายเลขอะไรเอ่ย ฮิโรกิ
หมายที่ 22ก็ตามมาติดๆครับสำหรับวัฒนกัลยาปีนี้มาขี่ยามาฮ่า
เอาโดนแซงแล้วฮิโรกิโอกาวะโอ้โหโดนแซงไปเต็มๆเลยครับเมื่อกี้โดยหมายเลข14หมายเลขอะไรครับหมายเลข14ครับหมายเลข14สำหรับอารมณ์กดพินมนวัดวัดวัด อีอีอีหูหูฮ่าโอ้โห
ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่หมายเลข 14ครับแล้วก็โอกาวะไข่แซงคืนครับ
เอา โอกาวะแม่นักบิดรูปร่างญี่ปุ่นจะมาสู้นักบิดญี่ปุ่นได้ยังไงเดี๋ยวก็รู้กัน
ลอง เดี๋ยวก็รู้ยังเหลืออีกหลายรอบสนามสำหรับการแข่งขันในสนามนี้ครั่บตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่นักแข่งญี่ปุ่นครับ
แม ตอนนี้ รู้สึกว่านักบิดญี่ปุ่นตอนนี้จะออกลูกขวางลำนะไม่ให้ใครขึ้นเลย
<laughs>
<laughs> แม่ต้องบอกขอบคุณคุณประสิทธิ์บัวบานศรีนะครับจากทีม ของคุณประสิทธิ์บัวบานศรีนั้นจากกำแพงเพชรนะครับนำรถซูซูกิมาให้กับ ฮิโรกิโอกาวะอ๋อมาแล้วมาแล้วตะการมาแล้วตะการทั้งทองขวัญใจน้องนุกน้องเลมาแววโอ้โห เอาละเอามาแล้วครับโอ้โหสุดยอดของเมืองไทยครับต้องบอกว่าฮิโรกิโอกาวะแม่เทอร์โบอานนท์เทพลิปนี่ทิ้งห่างเลย
ไปแล้วไปไกลทีเดียวครับอนนท์เทพฤทธิ์ปีนี้ฟิตจริงๆ
ทิ้งห่างเลยเรามาดูตำแหน่งที่2ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ รถสีแดงๆไม่ใช่รถของโอกาวะแล้วล่ะครับตอนนี้อ้าวโอกาวะไปไหนแล้วอ่ะ โอกาวะไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ที่4แล้ว โอ้โห ใครน่ะหมายเลขอะไรอ่ะโอ้ยเก็บตะการทั้งทองโอ้โหยังกระจรวด ปาด ปะปะปะ อูอูฮ่าฮ่าฮิฮิอีอี
ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่เบอร์ 14 อารมณ์กดพินเบอร์จอฮอนด้าคาซอนเอสมอเตอร์จันทบุรีอยู่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยครับห่างๆเลยทีเดียวสำหรับเบอร์ 3 ครับอนนท์เทพฤทธิ์นำไกลเลยทีเดียว
แต่นักบิดของเราคนนี้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดของเมืองไทยแล้วสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์นะครับเป็นแชมป์เอเชียเลยทีเดียวครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์นี่ต้องยกให้ครับต้องยกให้หมายเลข18ตะการทองครับหมายเลข18ตะการนั่งทองมาพยายามจะเอาที่2ให้ได้ครับเอาที่2ให้ได้นะขณะนี้จับตาดูครับหมายเลข18โอ้โหหมายเลข14นี่บอกไม่ยอมเหมือนกันครับสำหรับอารมณ์กดพินโปนฟิตหน้าดูเหมือนกันครับ อุตสาห์นำนักบิดโอกาวะขึ้นมาได้ครับ แม่โอกาวะตอนนี้โอกาวะ โอกาวะ
อันนี้ที่ 1 ที่ 2กำลังไล่แซงขึ้นมาแล้วครับตะการทั้งทองเป็นยังไงอีกคนก้าวนอกอีกคนก้าวในโอ้ยตะการทั้งทองล้มไปแล้วครับ
ฮะ
22ครับ22 แซงขึ้นมาครับ
จริงเหรอ โอ้ยไม่น่าเลยน้องเกม้อะ
โอ สะบัดนิดหน่อย นะ
น้ำตาไหลเลยน้องเลน้องนุกน้ำตาไหลเลย โอ้โห
ครับตอนนี้ตะการทั้งทองล้มไปนิดหน่อยลุกขึ้นมาแล้วครับกล้องไปจับอยู่ที่เบอร์ 14 อารมณ์กดพินโปนครับฮอนด้าคาสตอนเอสมอเตอร์จันทบุรีอยู่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยวัฒนกัลยาครับโอ้วัฒนกัลยาปีนี้มา
ยังไม่หมดซะหน่อย
ห้านะครับยามาฮ่าหอกจากเฮียจออำนาจเจริญครับกล้องไปอยู่ที่เจ้าเทอร์โบครับอานนท์ฤทธิ์เริ่มนำห่างทีเดียวแบบสบายสบายทีเดียวนะครับตอนนี้แล้วเบอร์ 14 ตามมาด้วยเบอร์ 14 ครับอารมณ์กดปินบนไอ้หนูมาสันแห่งปราจีนบุรีครับวันนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 2 แล้วอันดับที่ 3 ครับสักครู่นะครับสักครู่เดียว อันดับที่ 3 เป็นวัฒนกัลยาครับที่ 4 โอกาวะจากประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้โหต้องบอกว่าโวโวโวแม่วัฒนกัลยาไม่ได้ขี่ซูนแล้วนะจ๊ะเพราะว่าไปขี่อะไรนะจ๊ะขี่ยามาฮ่าใช่ไหมนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อยามาฮ่าของเฮียจอจะไปกินแหนมใบมะยมอำนาจเจริญ
อยากกินแหนมใบมะยมนะวัฒนกัลยาขี่ยามาฮ่าของเอจอช่างเก้วช่างเก้ว
เลยไป ช่างแก้วช่างแก้วอำนาจเจริญ ยัง
เอ๊ะ
3 รอบสนาม
เอ๊ะเอ๊ะยังไม่เห็น KTM ของโบ๊ทเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนเอ่ย71 อยู่ตรงไหนเอ่ย
ปล่อยให้ฮอนด้านำอย่างเดียวฮอนด้านำอย่างเดียวเลย
อ๋อเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่อาจจะมีในจอภาพนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตำแหน่งที่2 3 4 5อยู่ที่6ครับน้องโบ๊ทตอนนี้อยู่ที่6อยู่ด้านหลังของโอกาวะอยู่นะครับตอนนี้ติดหลังอยู่โอกาวะนะครับโอกาวะแซงแล้วจะแซงโอกาวะแววจะแซงแม่เอาคืนใช่ไหมใช่ไหม
จับอยู่ที่เบอร์ 5 นะครับโอกาวะจากญี่ปุ่น
อยู่หลังจากกิจสุขศรีไพศาลด้วยอยู่หลังจากกิจสุขศรีไพศาลด้วย หมายเลข10ครับแล้วก็ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับอยู่ด้านหลังของจักริดสุขศรีไพศาล โอ้โห เอาละครับตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดของเมืองไทยกับสนามแรกกับการแข่งขัน โดยมอเตอร์สปอร์ตทีวีถ่ายทอดสดผ่านจานส้ม IPM ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันครับต้องขอบคุณครับจากบริษัท AP Honda จำกัดครับฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตบริษัท Honda ครับคุณสมคิดสมยศและผลิตภัณฑ์หล่อลื่นปตทยางรถจักรยานยนต์วีลัปเปอร์ฮอนด้าเกลือไกลเอ็นเตอร์ไพรส์การกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย JS Fishing Park โดยคุณจรวยถนอมศักดิ์ครับและมอเตอร์สปอร์ตทีวีครับ
คุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ไปจับอยู่ที่จักริดสุขศรีไพศาลนะครับเบอร์10นะครับจักริดสุขศรีไพศาลกำลังขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วพร้อมด้วยตะการตั้งทองที่เกิดอุบัติเหตุไปเล็กน้อยลื่นล้มที่แบงค์ในตอนนี้ลุกขึ้นมาขี่ต่อแล้วครับกล้องไปจับแล้วครับมาแล้วครับ71ครับ Thanarat Penjan หรือเจ้าโบ๊ทขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะไปไล่ครับโอกาวาแล้วตะการตั้งทองด้วยจักริดสุขศรีไพศาลด้วยครับตอนนี้ไล่กันมาติดๆอันดับ4อันดับ5อันดับ6ครับยังไม่แน่เพราะยังเหลืออีก11รอบสนามครับ นี่ครับเบอร์18คือตระการทั้งทองครับเมื่อวานเวลาซ้อมก็เจ็บเล็กน้อยครับจากยามาฮ่าคาซอนกระทิงแดงเดินชอบครับ ท่านผู้ชมรอบสนามนั้นเชียร์กันวีดวัดวีดวัดเลยทีเดียวท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเชียร์กันบ้างหรือเปล่าครับคงจะนั่งก้นไม่ติดพื้นทีเดียวสำหรับการแข่งขันในรายการ FMSCT Thailand Supercross 2012 นะครับชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่1ครับ
อีก 11 รอบสนามเท่านั้นครับของการแข่งขันวันนี้แหมโอ้โหสุดยอดของความมัน
ครับ
อย่าลืมนะครับ สนามต่อไปจังหวัดพังงาวันที่ 10 และ 11 มีนาคมครับโคกลอยโคกลอย
ที่โน่นไปชมกันที่โน่นเลย
ไปเจอกันที่นั่น ตุ๊ตู่ก็เคยไปแข่งนะที่นั่นน่ะโคกลอย
ไป เคยไปไหม
น้ำมันเคยไปแข่งป่ะ
ผมเคยไปชมด้วยหลายปีแล้ว
ต้องแบบนี้ดิคือบอกรักกันจริง
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พังงากันนะครับ
แล้วน้องมดไปด้วยป่ะน้องมด
น้องโมดโปรโมทเหรอโปรโมทเขาบอกถ้าไปติดเตียงเขาก็จะไปโปรโมท
ใจ
<laughs> เป็น control อยู่ด้านหลังนะครับ
หมายเลขครับโอกาวาโดนตาการนั่งทองไปแล้วโอ้โหโอกาวาโดนอีกทีโอ กาวา
โอ้ย
โอกาวา
โลกาว่า
ไม่ว่านะไม่ว่าแล้วไม่ว่าอะไรเลย
นี่ก็
ยังเป็นเนี่ยโบ๊ทมาแววเดี๋ยวลุกขึ้นมองหน่อยตอนนี้โบ๊ทมาแววครับ KTM ศรีสกลในขณะที่เทอร์โบนี่โอ้โหไปไม่รอใครเลยอีก10รอบสนามสำหรับหมายเลข3เทอร์โบอานนท์เทพลิปครับรอไม่รอใครรอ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 จริงๆ
โอ้ ใช่สำหรับอนนทบุรีนี้ปีนี้เปลี่ยนเป็น Honda เทอร์โบราม77นะครับ
นี่ยัง
IDK Racing Team โปรเมดิกน้องเพลงโคราชโอ้โห
โอ้โห ชื่อทีมยาวนี่ยังขี่ด้วยแล้วเป็นผู้จัดการทีมด้วยนะ2ตำแหน่งเลย
ใช่ใช่วันนี้ขนพวกน้องมาเยอะแยะจากสระบุรีเต็มเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทีมสระบุรีที่เชียร์เทอร์โบอยู่นะครับทางบ้านนะครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยโอ้โหหมายเลข22พัฒนะ
พัฒนาปีนี้ขี่ยามาฮ่า
กัลยาโอ้โหนี่ครับ หมายเลข22เมื่อกี้นี่หัวทิ่มไปเลยแม่รู้สึกว่าเขาขี่ยามาฮ่าแล้วดูมันพลิ้วๆไงแปลกๆ
พลิ้วไหมพลิ้วไหม เพราะว่า
ใช่เลยปะปะปะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะโกอีอีอูอู
ไอ้ยะนี่มันจะได้ไม่ธรรมดานะครับ
แฟนๆเฟซบุ๊กก็อย่าลืมติดตามนะครับ www Facebook นะครับ /com นี่เลยอีกอันหนึ่งเลยครับ ตามกันนะครับกับ Facebook FMNSPLive.com นะครับ เราจะอัปเดตการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอดเลยนะครับ
ทางจาน IPM Motor Sport TV นะครับ จานที่ซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลยครับดูตลอดเลย100 กว่าช่องครับเหลืออีก9รอบสนามครับสำหรับธรัตน์เป็ดจันทร์และอารมณ์กฎพิมพ์โปนครับ กล้องไปจับอยู่ที่รัฐและอารมณ์กฎพิมพ์โปนและวัฒนกัลยาและตะการตั้งทองครับ อันดับที่1ไปหายห่วงไปเลยครับสำหรับเจ้าเทอร์โบไอ้หนูอัจฉริยะจากจังหวัดสระบุรีครับ วันนี้มากันเต็มเลยทีเดียวนะครับมีของขวัญมาด้วยนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าอาน้องนุ่งมาเชียร์กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว กล้องไปจับที่เจ้าเทอร์โบครับ อานนท์เทพฤทธิ์ครับที่ฮอนด้าเทอร์โบราม77นะครับ IDK Racing Team โฟร์มิดิกน้องเพลงโคราชสนับสนุนกันด้วยนะครับ
ในขณะนี้การแข่งขันยังดำเนินอยู่ครับโดยขณะที่ความตื่นเต้นความเร้าใจอยู่รอบๆสนามนี่ตัวแข็งทื่อเลยหมายเลข3ยังเป็นพระเอกหล่อยาวเลยนะครับและในขณะนี้ครับมาแล้วน้ำมัน มาแล้วหมายเลข27นะครับหมายเลข27
ใกล้ขึ้นมาแล้วนะครับใกล้ขึ้นมาแล้วครับเหลืออีก8รอบสนามครับสำหรับเจ้าเทอร์โบนะครับ
71ครับ77พระโบธนรัตน์ KTM แม่เมื่อกี้
และศรีสกลข้าวเพมอรี่โมตุนโอซากิจังหวัดสกลนครครับ
วัฒนกัลยาพยายามไล่คืนแล้วครับเพราะว่าโบธนรัตน์หนีแล้วครับตอนนี้ KTM โอ้โห โอ้โห จับภาพดูอยู่ตำแหน่งที่2กับที่3ครับวัฒนกัลยากับ โบธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับมาทีมส้มจี๊ดส้มจี๊ด
ใช่ใช่แต่สำหรับเจ้าเทอร์โบนั้นทิ้งไปครึ่งค่อนสนามทีเดียวนะครับสำหรับเทอร์โบ
โอ้ย ฮอนด้าของ
มาสนามแรกปีนี้เจ้าเทอร์โบฟิตกูเลยทีเดียวนะครับ
ฮอนด้าเทอร์โบราม77 IDK Racing Team
โอ้โห
ชื่อทีมใหม่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย
ใช่ แล้วอันดับที่2มาแล้วแซงขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับขึ้นไปแล้วครับจากศรีสกลกาข้าวเพมอรี่โมตุนโอซากิสกลนครและตามด้วยวัฒนกัลยาครับยามาฮ่า
โอ้โห
JX นิปปอน DAD ISC ND แหนมไม่พยมจอมอเตอร์คอร์สอำนาจแก้ว
โอ้เริ่มทิ้งห่างครับสำหรับ ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับโดน ตอนนี้ทิ้งห่างกับวัฒนกัลยามาพอสมควรทีเดียววัฒนกัลยานี่ขนาดเพิ่งจับยามาฮ่าครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่
แต่น่าเสียดายจริงๆสำหรับชัยยันลมพันธ์ที่ไหปลาบาดเจ็บครับ
เพื่อน
ไหปลา
หลังจากที่ซ้อมที่จันทบุรีนะครับเพื่อนเล็กน้อยนะครับ
ใช่น่าเสียดาย เจ็บกันเยอะครับแล้วก็ขอความเสียใจกับ น้องบอส
ครับน้องบอสด้วยนะครับ
ครับโดยเฉพาะเฮียตงที่บุตรชายก็บาดเจ็บจากการฝึกซ้อม
ทีม ครับ
ด้านหลังกระดูกข้างหลังเคลื่อนนะครับด้าน
ครับ ทีมงานของสมุนไพรพรหมรังสีเจ๊หนุ่ย
ครับผม
กรุงเทพมหานคร
ทางผู้จัดการแข่งขันก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเฮียตงด้วยนะครับโดยเฉพาะทีมสมุนไพรพรหมรังสีนะ
ครับเจ๊หนุ่ยด้วยแล้วขอไปด้วย
ครับ ก็ถ้าหายแล้วถ้ายังขี่ได้ขี่ไหวขี่แรงก็มาพบกันที่นี่เลยสนามพังงาก็ได้
เรา ครับ ครับเรายังคิดถึงกันอยู่ใช่ไหม
นะครับ เรายังคิดถึงและยังรักเฮียตงอยู่
ครับผมก็ยังรักเจ๊หนุ่ยเหมือนเดิม
อันแน่เฮ้ย
แน่ ทำไม
รักได้เหรอเจ๊หนุ่ยแฟนเฮียตงนี่เหรอ
รักได้ที่ มันก็ให้เรารัก
อาจารย์
รักอย่างหนึ่ง
ปัก
ปุ๊บวะ71ครับธนรัตน์เป็นจันทร์ยังกับหลักอยู่ครับเหลือ26รอบสนามครับสำหรับการแข่งขันใน FMSCT Thailand Supercross 2012 ครับ
มาส้มจี๊ดของธนรัตน์เป็นจันทร์ครับโฉบเฉี่ยวใช้ไหลนี่ถ้าออกตัวดีนี่น่ากลัวทีเดียวโอ้โหต้องบอกว่าณขณะนี้สำหรับเจ้าโบ๊ทเอานี่แหละครับตำแหน่งที่3เกมมาอีกแล้วเกมมาแล้วตะการนั่งทองมาแล้วเมื่อวานนี้ก็เจ็บ
เมื่อวานเจ็บ
ฮะวันซ้อมวันศุกร์ไม่วันเสาร์วันศุกร์
ใช้ไม้ตะเท้าเลย
ใช้ไม้กัดเท้าแต่ว่าไม่หักนะครับ
ไม่หัก
แต่ว่ามันไปเจ็บอยู่ข้างๆตรง
ครับ
ต้นขาเนี่ย
เล็กน้อยเล็กน้อยนะครับนวดก็หาย
โอ้ยเป็นไงเป็นไงแล้วบอกว่าใครเขาบอกว่าเจ้าเกมตะการ โอ้ยแซงเลยแซงวัฒนะแล้วถ้าเรื่องยามาฮ่าต้องบอกเกมเพราะว่าเกมขี่มาก่อน
ใช่
เกมขี่มาก่อน
ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่ตะการช่างทองแล้วนะครับ
เอาละเป็นเทปขึ้นโอกาวา
ขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับโอกาวาตอนนี้ยิ่งหลายรอบโอกาวายิ่งลา แบบนี้ต้องจับมากินปลาลาบ้านเรามั้ง <laughs> จะได้แข็งแรง
กล้องไป ครับตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่ตะการช่างทองครับเบียเบอร์18ครับยามาฮ่าคาซอนกระทิงแดงเดินช็อปครับ
ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายที่ว่าโอกาวานั้นมาซ้อมคนไทยนี่ซ้อมกันเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่
แต่โอกาวามาซ้อมได้วันเดียวเอง
วันเดียวเองเมื่อวันเสาร์เอง
คนไทยเนื่องจากว่าคุณ จรวย
ครับ
แล้วว่าพี่จ๋าเนี่ยจาก JS Fishing Park เปิดให้ซ้อมเลย
ครับผม
ไม่มีหวงสนาม
ใช่
เดี๋ยวท่านเสียสนามเสียเดี๋ยวให้ลุยเจ้าลุย
ขับรถไถเคลียร์ให้
ธเน ศศรีกสิกิจ
ใช่
นเรศศรีกสิกิจนั้นก็เป็นคนปรับทำสนามตลอดเลยสำหรับนเรศศรีกสิกิจ นะก็สนามนี่ไม่หวงครับสำหรับพี่จ๋าของเราครับ JS Fishing Park ก็ใครจะมาเที่ยวแวะมาได้ที่ JS Fishing Park โนนสูงนะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ปีหน้าพบกันแน่นอนครับกับท่านวิรัต รัตนเศรษฐ์ท่านก็บอกว่ายืนยันว่าให้การสนับสนุนด้วยนะครับที่นี่ครับอำเภอโนนสูงนะครับ JS Fishing Park
ตอนนี้ก็ไปจับอยู่ที่เบอร์3ครับอานนท์เทพฤทธิ์ครับห่างเลยทีเดียวมาเป็นอันดับที่1เหลืออีก3รอบสนามครับสำหรับอานนท์เทพฤทธิ์ครับที่เก่งมากๆทีเดียวปีนี้ปีใหม่และสนามแรกด้วยเจ้าเทอร์โบนั้นอัจฉริยะจริงๆครับจากจังหวัดสระบุรีครับเป็นผู้จัดการทีมเองด้วยขี่เองด้วยครับทีนี้ก็ไปจับที่จักริดสุขศรีไพศาลและอารมณ์กดพินโปนครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหคู่นี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับจักริดสุขศรีไพศาลขึ้นไปแล้ว
อลงกฎพินโปนยังอยู่เหมือนกันครับแม่นึกว่าหายไปไหน อยู่นี่เองครับอยู่หลังเบนเทนครับจากกิจสุขศรีไพศาลตอนนี้หมายเลข3ครับนั่นคือเทอร์โบอานนท์เทพลิปยังเป็นพระเอกหล่อครับโอ้โห น่าเสียดายที่เฟซบุ๊กไม่กล้าออนไลน์เพราะสาวๆนี่ ดักหน้าดักหลังตลอดครับรูปหล่อด้วยนะครับเรียกว่าเป็นแชมป์เอเชียหลายสมัยสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปปีนี้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีม
ไม่ว่าจะ
Honda Turbo Ram 77 IDK Racing Team ด้วยนะครับ
ครับเก่งทีเดียวครับแล้วก็ไปได้แชมป์จากอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาด้วยนะครับสำหรับอานนท์เทพฤทธิ์หรือเจ้าเทอร์โบนั่นเองครับให้ดูอัจฉริยะจากจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้โหสุดยอดของเมืองไทยและสนามนี้สนามแรกนัดปฐมฤกษ์นะครับโดยเฉพาะสนามหน้าก็อย่าลืมครับที่จังหวัดพังงาครับเราพบกันแน่นอนครับในวันที่ 10 และ 11 มีนาคมครับ ส่วนการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณครับบริษัท AP Honda จำกัดครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นปตท.ยางรถจักรยานยนต์วีลับเบอร์ฮอนด้าเกลือไกลเอ็นเตอร์ไพรส์การกีฬาประเทศไทย สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย JF Fishing Park Motorsport TV ครับแล้วก็อย่าลืมครับสนามที่ 2 พังงาสนามที่ 3 สุราษฎร์ธานีวันที่ 31 และ 1 สนามที่ 4 นะครับที่ชลบุรี ASL เกมครับ 5 และ 6 ครับ สนามที่ 5 วันที่ 2 3 มิถุนาครับที่จังหวัดน่านสนามที่ 6 ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ 7 และ 8 กรกฎาคมครับสนามที่ 7 จังหวัดสระบุรีครับวันที่ 4 และ 5 สิงหาคมและ 29 วันที่ 6 และ 7 ครับสนามที่ 8 กาญจนบุรีนะครับเดือนตุลาคมครับและก็จันทบุรีครับเป็นสนามสุดท้ายวันที่ 24 และ 25 พฤศจิกายนครับและออกแบนสตาร์เอสเอ็กอินสุโขทัยวันที่ 8 และ 9 ธันวาคมครับไปติดตามผลงานการ แข่งขันหรือโปรแกรมการแข่งขันได้ที่ www.fmsplive.com ครับเว็บไซต์เข้าไปดูได้
ครับดันท่านผู้ชมมาชมภายในสนามครับตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่เจ้าเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์นะครับเริ่มห่างเหลืออีก2รอบสนามครับมีนักแข่งที่
เทอร์โบมารอบสุดท้ายแล้วครับเทอร์โบสำหรับเทอร์โบรอบสุดท้ายแล้ว
กำลัง เริ่มนำห่างทีเดียวครับกำลังจะไล่น็อกรอบนักแข่งที่อยู่ท้ายๆเลยทีเดียวนะครับ
เรามาดูกันครับ ตำแหน่งที่2ก็เป็นส้มจี๊ดครับ KTM ศรีสกุลของ Thanarat Penjan และที่3ครับเป็นของเจ้าเกมตะการทั้งทองครับ แม่ยังหล่อครับเกมตะการทั้งทอง
เดี๋ยวดูรอบสุดท้ายเจ้าเทอร์โบเข้าจุด finish ครับเหลืออีกหนึ่งรอบสนามเท่านั้นนะครับไปดูที่จุด finish เดี๋ยวเจ้าเทอร์โบจะเล่นท่าชัยชนะแบบไหนครับสำหรับเจ้าเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ครับวันนี้สุดยอดจริงๆอยากจะตบมือให้สัก100 ครั้งทีเดียวสำหรับอานนท์เทพฤทธิ์ครับ
เอาละครับผลการแข่งขันของเราตอนนี้ค่อนข้างจะรู้แท้แน่ชัดแล้ว ว่าใครเป็นใครและใครได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วสำหรับรูปหล่อของเราเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ครับจากฮอนด้าเทอร์โบตาม 77 ITK Racing Team จังหวัดสระบุรีเป็นนักบิดที่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับและธงหมากรุกกำลังจะโบกสะบัดขึ้นมาแล้วนะครับให้กับเทอร์โบ
เอาแล้ว โอ้ชูชัยนะอันดับที่ 1
หมายเลข 3 ตำแหน่งที่2ครับตำแหน่งที่2เรามาดูครับส้มจี๊ดครับส้มจีนหมายเลข71 Thanarat Penjan
KTM ศรีสกลเพเวอรี่โมโตนโอสกิสกลนครมาดูอันดับที่3ครับ
ศรีสกุลครับ และ ที่3เจ้าเกมตะการนั่งทองครับจากยามาฮ่ากระทิงแดงคัสโซเดอร์ช็อปครับ
อันดับที่ 4 ครับ
และที่ 4ครับที่4เรามาดูหมายเลข22ครับวัฒนกัลยาครับยามาฮ่า JX นิปปอน DID N ไพศาลอินเตอร์ F นิปปอน DID IRCND ครับและที่5หมายเลข14ครับอลงกฎพินพลฮอนาคาซอจันทบุรีครับเดี๋ยวเรามาพบกับ ช่วงของพิธีมอบรางวัลครับกลับไปพบกับผู้นำรายการของเราอีกครู่เดียวครับ มีล้มอยู่ข้างเนินอยู่คันหนึ่งครับ หมายเลข10
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศการแข่งขันที่ได้รับชมไปค่อนข้างจะสนุกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมเองออกสตาร์ทอยู่ในกลุ่มท้ายๆแล้วก็ได้ไล่ขึ้นมาจนจบอันดับที่2ต้องบอกว่าเรื่องการออกตัวเนี่ย ตัวเองก็ไม่ใช่คนที่ออกตัวเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วได้เปลี่ยนรถมาใช้เป็นรถ KTM ที่มีรอบเครื่องด้วยนิสัยของตัวรถ ค่อนข้างจะขึ้นช้ากว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ยังไม่ชินมากนักเพราะว่าเป็นสนามแรกของปี 2012 ก็ออกตัวมาอยู่ในกลุ่ม ท้ายๆเลยนะครับแต่จุดเด่นของรถ KTM ก็คือเรื่องระบบโช้คอัพ ที่เป็นโช้คเดิมติดรถมาก็ดีเลยนะครับ โช้คที่ติดรถมาจะเป็นยี่ห้อ White Power คือ WP ก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดสำหรับรถ KTM นะจนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีสำนัก Modify อะไรก็ขี่รถเดิมๆเลยนะครับโช้คเดิมปรับเอาเปลี่ยนแค่ท่อใบเดียวตอนนั้นใส่ท่อ FMF นะครับ แล้วก็ขี่ ด้วยช่วงล่างที่ดีก็เลยพาให้รถไปได้ดีนะครับรวมถึงที่สนาม JS เนี่ยมีลูกระนาดที่ค่อนข้างจะโหดลูกระนาดลูกใหญ่แล้วก็เป็นจุดที่เราทำความเร็วได้ดีในลูกระนาดอยู่แล้วโดยส่วนตัวก็เลยทำให้แซงขึ้นมาได้ทีละคันทีละคันจน ไล่มาถึงที่2นะครับแต่ว่าที่ 1 ก็ค่อนข้างจะห่าง ตอนนั้นเทอร์โบก็อยู่ในช่วงกำลังฮอตนะครับขี่ดีมากแล้วก็ออกตัวนำที่ 1 ก็ยืดระยะไปไกลเลย ก็เลยทำให้จบในอันดับที่ 2 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับสำหรับการขี่ KTM ลงแข่งรายการใหญ่ครั้งแรก แล้วก็เป็นการไล่ขึ้นมาจากข้างหลังจนถึงที่ 2 ก็ถือว่า เกือบได้ top แล้วนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามว่าจะ หาสนามที่ไหนมาให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหาสนามที่เป็นบรรยากาศเก่าๆ แล้วก็หาภาพที่มันมีความคมชัด นะครับ สนามไหนที่ ได้ติดโพเดียม หรือว่าได้อันดับดีๆเนี่ยก็พยายามหามาให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกัน ก็อยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ไปแข่งที่ไหนนะครับ ก็เลยต้องพยายามหาคอนเทนต์มาให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเหมือนเดิมครับ ใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ SEVENONE ONLINE ครับ วันนี้สวัสดีครับ